สวัสดีครับ สวัสดีเติงสวัสดีน้องพลอย สวัสดีพี่แอร์ สวัสดีพี่ตาลครับ สวัสดีเฟิร์น สวัสดี
ได้
ทุกคนครับ
ได้เปล่า
อะไรในกลุ่ม
เราไม่ต้องเอาจอเนาะ เราไม่เอาจอดีกว่า
เอา
โอเคครับ
เท่ดีใส่ไม่
เอาสิบเก้าสิบเก้ายี่สิบนะครับ สิบเก้ายี่สิบได้ขึ้นมา
ดีไหม
ต้องเอากระดาษนะ
เลย
ไม่ต้องกระดาษเลย
ไม่ได้
ดำน้ำดำน้ำ
ไม่ สวัสดีของขวัญสวัสดีแม่บี สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีน้องไม้สวัสดี พี่ติ๊กซี่ สวัสดีแม่หนึ่งครับ สวัสดีพี่ตาล สวัสดีคุณวรัญญาครับ สวัสดีมาเติง สวัสดีพี่บิวซี่ด้วยนะครับ สวัสดีแม่ออน สวัสดีดวงคุณดวงพร สวัสดีพี่เต้ย พี่เต้ยด้วยนะครับ เป็ดอร่อยไหมอร่อย อร่อย ขอบคุณนะครับ วันนี้มี ส่งข้าวมาด้วย ขนาดวันซ้อมยังมีส่งข้าวมาด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ รอดไปอีกหนึ่งมื้อ
ยี่ยี่สิบสองพาโลครับ
สวัสดีพี่ปุ้ยศิริรัตน์ด้วยนะครับ สวัสดี พี่ พี่หนึ่ง สวัสดีเจซารูด้วยนะ สวัสดีคุณกิ๊ก มีอะไร มีเพลงอะไรเด็ด เด็ดทุกเพลง สวัสดีครับชงเก้ เป็นไงเรา มันเขียนไม่ได้
โอเคเลย
สวัสดีครับ
ครับ
ผมไลฟ์ไลฟ์ในกลุ่มอยู่นะครับ
แปดเอง
สิงห์เรคคอร์ดสิบเจ็ดครับ The Battle ยี่สิบสี่ คิดถึงเขาไหม คิดถึงเขาต้องมาหาเราในวันพรุ่งนี้นะครับ ขึ้นละ สรุปให้กอดเขาไหม กอดเขา ขอกินหน่อย วันนี้เมื่อปีที่แล้วเราอยู่ที่สตูดิโอเวิร์กพอยต์เราไปอัดรายการซูเปอร์มัมครั้งแรกที่เราได้เจอกัน แล้วมีพี่ๆไปเยอะมากๆเลย สิงห์เลิฟคอร์ดมีน้ำโค้กครับ
สิบแปดได้เพลงเต็มวันที่แปดได้
โปรโมทเพลงเหรอ ชื่อเพลงอะไรนะ
คำว่ารักในวันที่สาม
คำว่ารักในวันที่สายสิบแปด มิถุนายนนี้นะคะฝากด้วยนะครับ สร้อยหายไปไหน สร้อยดื้อกินกุ้งหน่อย แม่ไม่ได้กินกุ้งกินข้าวหน้าเป็ด
กินอะไร
กินข้าวหน้าเป็ด
กินเยอะจัง
นิดเดียวกินนิดเดียวมันเคี้ยวไม่ได้
กางเกงตัวเล็กมากรัตตี้
เอาต้องตัวใหญ่สิ มันกินตอนอิ่มไงมาตอนอิ่มมันเลยอ้วน เป็นกำลังใจให้ทางทีมวงออนซอนแบนด์ด้วยนะครับซ้อมเพลงไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย งานนี้พี่จัดชุด เชอรี่เหรอ อะไรอ่ะ สิ่งที่ขอจงเจริญ เห็นละ พี่เอยามาอีกแล้วไม่อ่าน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  ไอ้แก๊ปมันกวนตีนเดี๋ยวพรุ่งนี้มันเจอนะครับ อุ้ยพูดไม่พอเลยไอ้แก๊ปมันกวนนะครับพรุ่งนี้มันเจอ เดี๋ยวพรุ่งนี้แก๊ปเปอร์พีชเจอดีแน่นอน ถ้างวดนี้ถูกหวยจะซื้อคอนแจกหนึ่งร้อยคน ขอบคุณเจเติงด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่เด็ก เด็กมาฝากงานหน่อยดิ ในกลุ่มในกลุ่มเราเนี่ย
สวัสดีครับ
แค่นี้ครับ คนจริงไม่พูดเยอะ
สวัสดีครับผม
ครับผมอีกครับ ครับ
ฝากงานด้วยนะครับ
ฮะ
ถ่ายคลิปกลางเต็นท์อีกอีกทีหนึ่งดิ
ได้ ไอ้หยดกลุ่มนะ ทำไง ต้องเตรียมมาสองชุดนะครับ มีหมอลำกับขึ้นเขา จะใส่ชุดหมอลำไปขึ้นเขาไม่ได้ด้วย ต้องใส่ชุดขึ้นเขาขึ้นเขาหมอลำก็คือหมอลำ ไม่ดูพร็อพเราหรอก เพราะประมาณสิบคันรถวันนี้ ยะถา ยะถา มากับใคร มากับใคร แม่ออนอยู่ไหนล่ะ ยะถาอยากกินอะไร มานี่เร็ว มานี่เร็วเดินมา ใครบ้านหนู จะไปไหนล่ะ